สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับท่านที่กำลังติดตามทาง เฟซบุ๊ก ของสุรินทร์ผสมกล้านะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้เราพบกันตรงกับวันเสาร์ที่สี่เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ตรงกับแรม วันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลูนะครับ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ จัดว่าวันนี้เป็นวันอุบาทนะครับ วันอุบาทในความหมาย โดยทั่วไปนะครับในทางโหราศาสตร์คือวันอะไรนะครับ วันอุบาทตามหลักของพจนานุกรมฉบับบัณฑิต ราชสถานนะครับท่านให้คำนิยามจำกัดความว่า เป็นวันที่สิ่งที่เกิดโดยปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะมีภัยเหตุอันตรายความทุกข์ร้อนนะครับซึ่งลุกลามไปทั่ว นะครับเหตุร้ายชั่วหรือสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับ ในวันนี้เขาเรียกว่าวันอุบาท ทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับถ้ามีเหตุของวันอุบาทนะครับก็ไม่ควรทำการมงคลโดยทั่วไปนะครับเช่น เปิด ร้านใหม่เปิดห้างร้านเปิดสำนักงาน หรือจะทำการออกรถนะครับสู่ขอสาวนะครับปลูกบ้านปลูกเรือนยกเสาเอกสิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบสองนะครับ ก็เป็นวันพระวันธรรมสวนะนะครับแต่ว่าในทางโหราศาสตร์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตนะครับ ผู้ที่คิดในเรื่องของ ฤกษ์ยามงามดีนะครับว่าวันนี้เป็นวันอุบาทนะครับ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามทางช่องทาง YouTube มาโดยตลอดนะครับมีอะไรก็ อยากจะสนทนานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามรับฟังทางรายการช่องทางนี้นะครับวันนี้ก็มีเกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายพื้นฐาน มาเล่าให้ท่านที่เคารพได้ฟังเพื่อเป็นน้ำย่อยนะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพได้ฟังสลับสับเปลี่ยนกับการชมภาพนะครับภาพนิ่งเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนไหว นะครับซึ่งก็ เป็นความรู้สึกของผู้จัดทำรายการนะครับที่จะมอบสู่อ้อมอกอ้อมใจนะครับแด่ท่านที่เคารพนับถือนะครับท่านที่ติดตามทาง YouTube ของสุรินทร์ผสมกล้านะครับ วันนี้จะมาพูดถึงความผิดอาญานะครับความผิดในฐานกรรโชกนะครับซึ่งเป็นความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์นั่นเอง นะครับ โดยผู้กระทำต้องข่มขืนใจผู้อื่นนะครับ การข่มขืนใจอาจทำโดยการใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะทำอันตรายให้แก่ชีวิตนะครับทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน โดยเจตนาที่จะให้ผู้ถูกข่มขืนใจนั้นยอมที่จะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์นะครับในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ซึ่งความผิดฐานกรรโชกนะครับ แทบจะเหมือนความผิดฐานปล้นทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ได้ยินนะครับที่ได้ยินเจ้าพนักงานตำรวจหรือจะเป็นเจ้าพนักงานอัยการนะครับที่ส่งฟ้องผู้ต้องหาให้ตกเป็นจำเลยในชั้นศาลนะครับจะพูดถึงความผิดฐานกรรโชกนะครับนี่ก็คือความผิดที่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับต้องระวังโทษหนักพอสมควรนะครับโทษตั้งแต่ไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นความผิดนี้นะครับถ้าเป็นความผิด ที่เรียกว่าเป็นบทฉกรรจ์ บทฉกรรจ์ในที่นี้เหตุฉกรรจ์บทฉกรรจ์ก็คืออาจจะกระทำโดยในยามวิกาลนะครับหรือกระทำให้เป็นการ กระเทือนขวัญนะครับกระทบกระเทือนขวัญต่อพี่น้องประชาชนอย่างนี้ก็เรียกว่าบทฉกรรจ์นะครับโทษฉกรรจ์เพราะฉะนั้นก็จะมีอัตราโทษที่สูงขึ้นนะครับ การเงินนอกระบบคืออะไรบ้างนะครับ การเงินนอกระบบก็หมายถึงการทำธุรกรรมทางการเงินที่ไม่อยู่ภายใต้ระบบการควบคุมการกำกับดูแลของทางราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสถาบันการเงิน ระบบกฎหมาย หรือไม่ได้รับการยอมรับให้เข้ามาอยู่ในระบบอย่างเป็นทางการ เช่นการเล่นเล่นแชร์นะครับหรือแชร์ลูกโซ่นะครับการขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมี จะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในโลกโซเชียลออนไลน์มากมายนะครับขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่นะครับ การเล่น แชร์นะครับเป็นต้นนะครับ ปัจจุบันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินนอกระบบนะครับได้แก่พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสำนัก นโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชน หรือตัวย่อนะครับ สพช สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โดยมีเจ้าหน้าที่ในการเสนอแนะและออกแบบนโยบาย แผนและมาตรการในการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชน เสนอแนะนโยบายและดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการเงินนอกระบบนะครับ รวมทั้งรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนและนิติบุคคลที่ได้รับความเสียหายหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือถูกหลอกลวงเกี่ยวกับความผิดอัน ขออภัยครับ หรือถูกหลอกลวงเกี่ยวกับความผิดอันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจการเงิน ตรวจสอบติดตาม และดำเนินการเกี่ยวกับผู้มีพฤติกรรมพฤติการสงสัยว่า กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับและความผิดอันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจการเงินรวมทั้งเป็นศูนย์ประสานงานเกี่ยวกับ งานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจการเงินนะครับ มีคำถามถามมานะครับว่าเงินรับบริจาค ไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เข้าข่ายผิดฐาน ฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นะครับ ก็มีความผิดนะครับคือจำคุก ไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และก็มี สาระนะครับในเรื่องของ คดียักยอกทรัพย์นะครับคดียักยอกทรัพย์นั้นเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับ หรือที่เรียกว่าความผิดอันยอมความได้ ซึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบหก นั้น ถ้าผู้เสียหายมิได้ร้องทุกข์ภายในสามเดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด ก็เป็นอันว่าขาดอายุความนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่เป็นเจ้าทุกข์ในคดียักยอกทรัพย์ก็ต้องจำเอาไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะครับอายุความก็จะสิ้นสุดนะครับอยู่ที่สามเดือนนะครับ ถ้าเกินสามเดือนแล้วก็เป็นอันว่าขาดอายุความนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับอีกความความผิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น ในโลกปัจจุบันมากมายนะครับในสังคมไทยเรานะครับก็คือความผิดฐานหลอกลวงนะครับ ความผิดฐานหลอกลวงนั้นเป็นเช่นไรนะครับ โดยประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด บัญญัติว่าผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามหรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามทำถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ์ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับอันนี้ก็ ถ้ามีผิดต่อ การกระทำต่างกรรมต่างวาระนะครับก็โทษก็จะบวกเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านสามารถติดตามทาง YouTube ของสุรินทร์ผสมกล้าได้นะครับถ้ามีสาระอะไรดีๆก็จะนำมาพบปะพูดคุยกับทุกท่านนะครับหรือสอบถามข้อกฎหมายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ปรึกษาข้อกฎหมายนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สำหรับวันนี้ ขอได้รับความสุขความปรารถนาดีนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับรักษาสุขภาพออกกำลังกายให้ประจำสม่ำเสมอ จะทำให้ชีวิตของเรายืนยาวนะครับสุขใดไหนจะเท่าล้วงกระเป๋าเรามีเงิน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ